เอ้ยจะ มาเล่นด้วยกันเถอะมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันเถอะนะเจ้าแมวมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันจะหนีไปไหนเล่ามาเล่นด้วยกันก่อน
ไม่ จะเล่นนักเหรอกูไม่เล่นกูไม่เล่นไปกูไปกูไม่เล่นกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นไง
มองเหี้ยอะไร มึงมองเหี้ยอะไรของมึง มองหน้ากูทำไม
ไปกู
อืมน้องสาวจ้า
ไปกูออกไป
น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยนะ
ไป ไปฉัน
แขนซ้ายเธอน่ากินจังเลยไหนพี่ขอลองชิมหน่อยสิ
ไม่อย่า
เออเหม็นกลิ่นลูกหมาจังอะ
ดมทำเหี้ยอะไรล่ะฮะมึงคิดว่ามึงตัวใหญ่แล้วมึงเจ๋งเหรอฮะไอ้เปรตเอ้ยไอ้เบือกเอ้ยมึงกูจะซัดมึงด้วยหมัดซ้ายกูนี่แหละกูจะซัดเข้าตรงหน้ามึงกูจะจับมึงทุ่มอย่างนี้เลย
จ้าเอ๋
จะเอ๋เหี้ยอะไร
จ้าจ้าเอ๋ผมล่ะครับจ้าเอ๋ไหม
กูจะตบมึงเนี่ยไม่จะ
จ้าเอ๋ไหม
กูไม่จะ
จ้าเอ๋สักที
ไม่จะอะไรทั้งนั้นน่ะ กูไม่จะมึงหรอกกูจะตบมึงเนี่ย
เฮ้ยจ้าสิเออไม่จ้าสักทีไม่เล่นแล้วยึดแม่
ไอ้ดอกพ่อครับเล่นกับผมหน่อยผมเหงาเนี่ย
มึงไม่เล่นกับกูเหรอฮึไอ้พ่อเหี้ยกูบอกให้เล่นกับกูทำไมมึงไม่เล่นฮะเรื่องแค่นี้ง่ายๆเองพ่อเวร
เฮ้ยเกมก็อยากเล่น
อย่าบ่นดิพ่อ
ลูกก็ต้องเลี้ยง
ก็เป็นลูกไง
เมียไม่อยู่บ้านทีไร ลำบากทุกที
เอ้ยเอ้ยเลิกถ่ายได้แล้วเขิน
ฮ่า
นั่งรถทีไรง่วงทุกทีเลยเออ
เฮ้ยมนุษย์ขอข้าวกินหน่อยดิข้าวอ่ะ ไม่อย่างนั้นกูจะแดกมึงแทนแล้วนะโอ้ยไม่ได้มาซะนานเลยบ้านหลังนี้เนี่ย
อย่าบอกนะว่านั่นคือเจ้านายที่ไปรบตอนผมยังเด็กน่ะใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย
ว่าไงเจ้าหมา ใช่อะไรของแก
เจ้านายครับผมคิดถึงจังเลยไม่เจอกันตั้งนานแน่
คิดถึงอะไรฟังฉันนะฉันมาส่งไปรษณีย์
เจ้านายวันนี้ผมจะไปออกกำลังกายนะโอ้เหนื่อยแล้วนอนดีกว่า ไอ้หมาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยสระผมให้พ่อสระผมให้คุณพ่อฮะ
เบาเบาลูกเบา
เบาไปเหรอครับพ่อ
มึงถูเบาๆลูก
มอง
มองเหี้ยอะไร
มองเหี้ย
เหี้ยอะไรจ้างกระจับไม่โดนวู้
เฮ้ยจะปุ๊บ
จับกูไม่ได้หรอกกูจุกกูจุกแบบ original รู้จักกระเป๋า
ไม่โดนไม่โดน รอบตัวไปนะ รอบตัวไปนะ กูซุ่มกูซุ่ม
มึงตามกูให้ทันส
เห็นิกูไหมเห็นอ่ะเห็นมันเห็นกู
มึงจับกูไม่ได้หรอกนะ
กลับบ้านมาก็ไม่รู้จักล้างเท้าเฮ้ยกินอะไรเนี่ยฮะ กินนี้หรือว่าจะเป็นหมุนสิหมุน ไม่หมุนสักทีล่ะแดกแม่งเลยซะดีไหม นั่งลง
โอเคครับ
จับมือหน่อย
อาจัดไป
ขอเช็ดมือหน่อยไปขี้มา
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาหูมาให้กู
หมาน้อยตัวนี้ก็น่ารักดีนะ
เอาหูมึงมากูจะแดกหูมึงปล่อยกูลงไอ้แก่
มันน่ารักดีนะ คุณคิดเหมือนผมหรือเปล่า
ปล่อยกูลง
มันน่ารักชะมัดเลย
ปล่อยกูลงเดี๋ยวนี้
เอ๊ะร้องไห้ทำไม เธอจะร้องไห้ทำไมเนี่ยฮะไหนมีอะไรเล่าให้ฟังสิ
โอ้ไม่ร้องนะคนสวย
เอางี้ละกันเดี๋ยวผมให้เย็ดตูดทีนึง
ไอ้เคียแว่น เล่นกับกูหน่อยดิ กูเหงาเนี่ย ถ้ากูไม่เหงากูไม่มากวนมึงอย่างนี้นะเนี่ย ไอ้แว่น เล่นกับกูหน่อย
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูนะลูกหมาพวกนี้มันว่ายน้ำเป็นกันทุกตัวนั่นแหละ
ไหวเสร็จแล้วให้อาหารเปียกตามที่สัญญาด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไกลเกินไปแล้วเอ้ยเอากูกลับเอากูกลับเอากูกลับ
อยู่ที่ว่าตัวไหนเขาจะแข็งแรงพอที่จะว่ายไปว่ายกลับได้
เอากูกลับเอากูกลับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขากำลังว่ายกลับ
ลุงลุง
เขา
ขา
ผมว่าย
เก่งมากเลย
กูชาแล้วขา
ได้
นะเจ้าตัวนี้
กูชาแล้ว
ไอหมอนั่นมันว่ายน้ำไม่เป็นนะลุง
ฉันว่าตัวต่อไปก่อนเลยแล้วกันนะ
ตายเวร
เจ้านายไม่อยู่กูฝนเตียง
กูถ่ายอยู่เนี่ยชี้อะไรอ่ะ เฮ้ยชี้ฉันทำไม แกจะให้ฉันทำอะไร ให้ฉันดมเหรอ หรือจะให้ฉันกิน หรือยังไง
ไหนคะ
เลี้ยงลูกเหนื่อยไหม
ห้าตัวเลยเนาะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะ
เหนื่อย โอเค
เดี๋ยวผมรีบกลับนะ
โอเค จะไปไหนก็รีบไปไป
เดี๋ยวผมมานะ
แค่ห้าตัวทำบ่น นี่ กูหกตัวนี่ นอนแผ่อย่างนี้ให้มันดูดกันเลย ดูดกันเอง เดี๋ยวกูก็ตายแล้ว
เห็นมันมีความสุขและหยุดไม่ได้ต้องแกล้งต้องแกล้ง
เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรอะ มึงเหรอ
จะทำไม
มึงจะทำไมล่ะ
จะทำไม
แล้วมึงจะทำไมอ่ะ กูจะเล่นของกู
เห็นแกมีความสุขแล้วฉันไม่พอใจฉันต้องแกล้งนี่ปาดหน้าไปทีไม่ใช่เค้กกูก็ปาดหน้าได้มีอะไรเปล่า
เฮ้ยกูไม่เล่นกับมึงหรอกโอ้ยโอ้ยไอแมวเหี้ย เจ้านาย
โยกเยกเอ
เออ่โยกเข้าไปเออโยก
ยน้ำท่วมเมฆกระต่าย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 ใครถีบกูกระต่ายกระต่ายไม่ไม่ได้ถีบกูหรอก
ไอ้โง่ ไอ้หมาหน้าโง่ โอ๊ยไม่ใช่ใครถีบกู
อ่านั่นไง
มึงถีบกูเหรอสักลายไหมจ้า
ว่าแต่กู
ไม่ไม่เอ้ยอย่าอย่ามายุ่ง
สักลายสักลาย
ไม่สักไม่สัก
ตึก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 เจ้าลายไหนก็ได้นะ
ไม่สักกูตบนะกูตบนะลายหน้ามึง
เนี่ยสักปาดเข้าไปปาดเข้าปาดเข้าไป
สักพ่อมึงอะ โบ้ทำอะไรอะ
ใช้ห้องน้ำครับ
ขี้อยู่เหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ทำไมขี้ท่านั้นล่ะ
ก็ไม่พาผมไปขี้ข้างนอกสักทีอ่ะ
โอเคขอโทษแล้วกันนะ
อืม ไม่ต้องเสือกไป
ไม่เสือกก็ได้แค่เอามือวางลงบนนี้สองข้างก็
สรรหาแต่เรื่องมาแกล้งกูจริงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันติดมือ มันติดมือว้าย
แมวก็จะกลายเป็นไก่อย่างที่เห็นพ่อครับพ่อพ่อนี่ดูสิกิ้งกือนี่กิ้งกือใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วล่ะลูก
พ่อดูมันสิมันน่ารักจังโอ้ยพ่อใครตายไอ้เจ้าหมาโง่เจอนี่หน่อยดัชนีมูชีนี่
พ่อตาย นี่พ่อ
ขอโกนขนหน่อยส
ไม่ให้ครับ
ิ อืม โกนหน่อยส
ไม่ให้ใคร
ิ อืม
ก็ผมไม่ให้อ่ะ
ไม่เอานาขอโกนหน่อย
ก็ขนผมอ่ะ
<laughs> รองเท้าพ่อ <laughs> ของโปรดกูเลย <laughs> แท้อะไรจะอร่อยเท่ารองเท้าพ่อล่ะ
ดึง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 กูเป็นจิงโจ้กูเป็นจิงโจ้กูเป็นจิงโจ้กูจะโดดอย่างเงี้ยกูดึงกูดึงทำไมอ่ะกูเป็นจิงโจ้ <laughs> กูเป็นจิงโจ้
กูก็เป็นจิงโจ้กูเป็นจิงโจ้ด้วยกูเป็นจิงโจ้
<laughs> อันนี้กูไม่ไหว <laughs> อะไรเอ่ยบางคนสั้นบางคนยาวเป็นของผู้ชายนะแต่เอาไว้ใช้กับภรรยานะ
คุย
นั่นคือคำตอบเหรอ
เปล่ากูด่ามึงนั่นแหละ
วิธีที่จะอาบน้ำให้สะอาดก็คือต้องถูแรงๆนะถูเลยถูเข้าไปจะออกแล้วจะออกแล้ว
ขี้ใครเหรอ
เปล่าหวยไหนหนูลองเรียกพ่อสิ
ไอเย็ดแม่
พ่อพ่อ
ไอเย็ดแม่
เรียกพ่อสิลูก
<laughs> เย็ดแม่
กรงนี้นะคะทำมาเพื่อกักขังลูกหมาโดยเฉพาะได้มาตรฐานสำหรับการผ่าน
ไปกูลงไปกูลงมนุษย์ไปกูลง โอ้ยเอากูมาขังทำไมเนี่ยกรงกระจอกอย่างนี้กูแค่มุดออกไปเนี่ยเรื่องแค่นี้เดี๋ยวกูผ่านโชว์
เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฉันเป็นสิงโตสินะฉันคิดไว้แล้วเชียวว่าสายเลือดของฉันมันจะต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่ใช่แค่แมวโง่ๆแบบนี้โอ้ <laughs> อ่าโบโบไงลุง
ลุงคันตรงเนี้ยอ่าโบเกาให้ลุงหน่อยดิ
ตรงเนี้ยเหรอ
ตรงเออนั่นแหละนั่นแหละ มองเหี้ยอะไรกูแค่ดูดนมเนี่ย
ดูแมวพวกนี้สิ พวกมันกำลังรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย ช่างเป็นภาพที่ น่ารักเสียจริงๆเลยนะ น่ารักจริงๆ และนี่คืออาการหลังจากที่มันแดกเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าตีจริง
ว่าไงจ้าพ่อหนุ่ม
ๆ ว่าไงครับเจ๊
สวดทรงอย่างเจ๊นี่พอจะถูกอกถูกใจพ่อหนุ่มหน่อยไหมล่ะ
โอ้เจ๊
เจ๊เด็ดนะ
แต่เจ๊เหี่ยวเกินไปแล้วนะ
ไอ้หน้าหี